ติดตามครับติดตาม ก้อยปลาครับกำลังจะไปหาห้างมดแดงครับ
อ้างมันแดงกำลังจะไปขันอยู่ตอนนี้
หาห้างมดแดงหางมดแดงวิถีชาวบ้านครับ หากินน้ำปลา เอามดแดงเฮ็ดสมครับบ่มีบักนาวหรอกครับ พอบักนาวบ่แซ่บเท่าครับมดแดง เอามดแดงใส่ ขันมันมีไข่มีหยังพร้อมครับ เฮ็ดกิน ที่ชาวบ้านก็แซ่บ
เยียบเลยมดแดง
ตามมาครับตามมาครับตามมา
มดแดงเยอะเลย
ตามเชฟมาครับเชฟไอ้กระทะเชฟ
โอ้มดแดงกัดเหรอ
หมอหัวครับ
โอ้ นี่ตรงนี้ครับ
โอ้มดแดงก็อยู่สูงเลย โอ้
โอ้
เชฟหมอหัวครับนี่เบิ่งครับ การ เขย่ามดแดงใส่ ใส่หม้อนี่ครับ
อืม
เบิ่งครับเบิ่งเบิ่ง ปลาปลา ปลาดิบๆนะครับ
ยังเมื่อขันนะครับเดี๋ยวตามมดแดงอีกก่อน
อืม เอามดแดงใส่ก่อนครับ
อืม มดแดงไม่หลายมันจังสิสม
อ่า
อ่ะขี่ไปตี โอ้สูงกว่า
การห้ามมดแดงขั้นนี่มันจะแซ่บกว่าบักนาวครับ เพราะเป็น ภูมิปัญญาวิถีชาวบ้านของ พ่อแม่ ปู่ย่าทางกะสีผ้าเฮ็ดครับ มาตะปูตำปุยพุ่นนะครับ เพิ่นผ้าเฮ็ดบ่มีดอกครับบักนาว มีแต่มดแดงอะครับมดแดงใส่เลย ตอนมากับมดแดงก้อย ปลามา ฟักฟักปลา ฟักปลาให้มันมุนนะครับมาหาหั่งมดแดงนะครับ หั่งมดแดงใส่ ครับ นี่ครับเบิ่งเบิ่งครับ
อืม
เชฟเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ครับ
กำลังขันครับ
เออกำลังครับน้องชายครับน้องชาย
เอาขี้หมูที่น้ำเล็กน้อยเนาะ
อืม <laughs> โม
โอ้มันนี่เด้อปาน
เบิ่งเบิ่งครับวิธีการ เฮ็ดครับ มีหดไข่ครับมีหดไข่ ไข่ไข่หลาย
นี่สูงเลยอ่ะตั้งไงมัน
เออ โอ้ผมครับเบิ่งอยู่ หดข้างหมูแดงข้างอยู่สูงครับ ตามมาครับตามมา ตามมาพี่น้องตามมา
นี่สูงเว้ย
หมูแดงของแซ่บอีสานเด้อ ก้อยปลาใส่หมดแดง มีไข่ใส่ไข่น้ำไข่ฝากไข่หยัง
โอ้ย
อันอยู่
คนนี้จะมีอยู่วะ แต่คนไหม
นี่ต้นพ่นนี้มีมั้ย พ่นเออพ่นนี้มันเป็นพ่นพ่นนี่
เนาะ
เออมีอยู่มันอยู่สูงพ่นนี่ครับอยู่สูงแค่ ตามมาครับตามมา สี ตามมาพี่น้องตามมา
มันแดงอึดครับ
นี่อยู่มันอยู่สูงครับ อ๋อใส่ไปสองห้างยังไม่พอครับ ใส่พอประมาณครับขันจังสีแสบ ขันผสมปานใดกับบ่แสบครับ ก้อยปลามต้องสมจักน้อยครับ
มีหลายอย่าง
เป็น สมธรรมชาติสมจากมดแดง
กินนานแน่นอนครับ
อืม อยากอีสานมันต้องธรรมดาครับ
เดี๋ยวแซ่บ
ต้องใช้อีสานโอ้ยสุดยอดเลย หากินยากครับ หากินยากของอีสาน ถ้าผู้ใดบ่มาอยู่อีสานนี่จะบ่ฮู้เลยครับ วิถีชีวิตของ คนอีสานเขากินอยู่แบบใด
เฮ้ย จิกเนี่ยจิกเนี่ย
ได้ครับโอ้หมูแดงครับหมูแดง
ดาวครับอ่ะ
เออหมูแดงครับ
ผมจะตา
หมูแดงก้อยวันนี้
โอ้ย
สุดยอดเลย มันจังสิแซ่บ คันบ่มี วิธีเก็บวิธีหมูแดงกัดก็บ่บ่แซ่บเลย ก้อยปลานี่มันจังสิมี มันกัดได้จักหน่อยจังสิมีรสชาติ
เอาจะตาคนนี้
อืม นี่หดไข่น้ำไข่ครับไข่ก็มี
ไข่ ไข่ไข่หลายแฮง
เออไข่แห้งไข่ก็มีแซ่บเลยครับ
ดูน้ำไปเนี่ยไอ้น้ำแดง
หมูแดงกัดหมูแดงกัด อีสานสีอีสาน
ขัดน้ำมันไหนอยู่
อันนี้อันนี้ห้างหนึ่ง นี่ห้างหนึ่งห้างนี้ห้างนี้ห้างนี้พอดีเลย
นี่ก็พ่อ
อ่าจะสมแห้ง สมแห้งขั้นห้างขั้นห้างลงมาเลยนะห้าง กองห้างลงมาเลย
อยู่แล้วนี่มา แตก
กองกองห้างลงมาเลย กองตัวนี้เรื่อง
เดี๋ยวไอ้
อ่ะนี่ละตัวนึง
ข้างนี้ก็พ่อ
อ่ะห้างนี้ก็พอ เอาห้างนี้ใส่ก็พอฮะ จ้อง หมอตำเลย นี่หมอนี่
อือหลาย
ยอดสุดยอดเลยสุดยอดแห้ง มีหอดไข่มั้งครับมีหอดไข่ผลโอ้ยผล
พ่อวันพ่อพ่อพ่อ
นี่ไงครับมึง แซ่บดีของแซ่บอีสานโอ้สุดยอดเลยครับ
สมบัติ
ครับยอดเลย อันนั้นจะเป็นน้ำปั่นน้ำทิ่มจักหน่อยเด้อครับ เพื่อบ่ให้มันสมหลาย อืมจังสิไปปรุงข้าวคั่วหัวหอม พริกสดหั่นลง
ก็ต้มหัวนี่วันนี้
เอาครับ โอเค น้ำทิ่มจักหน่อย เพื่อบ่ให้มันสม
ก็ระเบิดอยู่
เนื้อปลาก็จะแข็งครับเพราะว่าถูกถูกมดแดงแล้วเนื้อปลาจะแข็งอันตันเลย แข็ง ปลาก็สิแข็ง เลย อืม วิถีอีสานวิถี หากินก้อยปลาตำทงตำไร่ตำนา ตำ ก้อยปลาแน่อบไก่ฟางแน่ ก้อยกระป๋อมแน่ หลายอย่างครับของกินอีสานหลายๆ หน้าจีนูนก็สิมีจีนูน เวลาหน้าเขียดก็สิมีเขียดไต่กบไต่เขียด ของกระป๋อมจักจั่นโอ้ อีสาน บ่แห้งแล้งอีสานบ่อดนะครับ อีสานบ่อด ก็ หยุดแค่เก็บ ถ่ายทำแค่นี้นะครับ ติดตามตอนต่อไปนะครับ
ตอนปรุงตอนปรุง
ครับตอนปรุงตามต่อไปตอนปรุง ครับครับไก่อบฟางกันยัง เดี๋ยวติดตามตอนปรุงครับตอนปรุง
บ่ค่อยสุกปานใด
ครับมาดูวิธีการปรุง การปรุงไข่ ครับ ครับ จบคลิปแค่นี้นะครับ